เรียกว่าเป็นอะไรที่ดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้สำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดยประเทศไทย เพราะแม้ณวัฒน์ อิสระไกรศีลยอมลดอีโก้ก้มหัวยกมือไหว้ขอโทษนางงาม และแฟน Miss Universe ทั่วโลก แต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะการประกวดเวที Miss Universe ครั้งนี้ เป็นมากกว่าการดูนางงาม หากเป็นเรื่องราวที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างระดับประเทศ ด้วยมีคำถามตามมามากมายว่า ความขัดแย้งที่ลุกลามบานปลาย จนถึงขั้นจักรวาลเดือดอย่างที่เห็นนั้น มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง หรือต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรกันแน่ โดยเฉพาะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างณวัฒน์ อิสระไกรศีล ประธานคณะเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ กับราอูล โรชาคันตู นักธุรกิจชาวเม็กซิโก หนึ่งในเจ้าของร่วมองค์กรนางงามจักรวาล เอ็ม ยู โอ แถมยังเกี่ยวพันไปถึง แอน เจ เค เอ็น หรือผู้เป็นเจ้าของบริษัท เจ เค เอ็น Global Group จำกัดมหาชน ที่หายเงียบไปอย่างผิดสังเกต ทั้งๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง เวทีจักรวาลเดือดเริ่มต้นความฉาว ด้วยการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกกองประกวด Miss Universe ซึ่งมีนายราอูลโรชาคันตู นักธุรกิจชาวเม็กซิโก เป็นหนึ่งในเจ้าของร่วมองค์กรนางงามจักรวาล เอ็ม ยู โอ หลังพบมีการให้ผู้เข้าประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ถ่ายทำคลิปประชาสัมพันธ์คาสิโนออนไลน์ ภายในบริเวณโรงแรมที่พักของผู้เข้าประกวด ซึ่งผิดกฎหมายไทยอย่างร้ายแรง ที่สำคัญคือ หัวเรี่ยวหัวแรงคนสำคัญมิใช่ใครอื่น หากแต่คือราอูลโรชาคันตู ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับแวดวงนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธความจริงได้ ครั้งหนึ่งชื่อของราอูลเคยปรากฏเป็นข่าวไปทั่วโลก ในฐานะของเจ้าของโรงแรม และคาสิโนคาสิโนรอยัลในประเทศเม็กซิโก ที่ถูกกลุ่มค้ายาลอสเซตลอบวางเพลิง จากนั้นเมื่อปลายปีที่แล้ว ราอูลตัดสินใจลงทุนในธุรกิจประกวดนางงาม ด้วยการซื้อสิทธิการเป็นเจ้าของการประกวด Miss Universe เม็กซิโก และดึงเอา Miss Universe ให้มาจัดในเม็กซิโกในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ โดยในปีเดียวกันนั้นเอง ราอูลได้บรรลุความร่วมมือกับจักรพงศ์ จักราจุฑาทิพย์ หรือ แอน เจ เค เอ็น โดยเข้ามาลงทุนถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน เจ เค เอ็น Legacy ด้วยมูลค่าลงทุน สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาท และนั่นคือจุดที่ทำให้ราอูลมีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับ แอน เจ เค เอ็น ซึ่งกำลังถูกตั้งคำถามว่าหายไปไหน เพราะแม้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลต.มีคำสั่งห้ามไม่ให้ แอน เจ เค เอ็น ออกมาปรากฏตัว และห้ามบริหาร เจ เค เอ็น แต่กลต.ไม่ได้ห้ามบริหาร Miss Universe แอนจักรพงศ์ยังอยู่เมืองไทยไหม ทำไมเงียบผิดสังเกต หรืออยู่เม็กซิโก จักรวาลเดือดเรื่องต่อมาก็คือ กลุ่มนางงามจากละตินที่ตั้งใจมาก่อวอร์ด และมีส่วนเกี่ยวข้องกับราอูล ยังไม่อาจปฏิเสธความจริงได้อีกเช่นกัน ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าการที่ไทยได้สิทธิการเป็นเจ้าภาพประกวด Miss Universe เป็นการทำงานที่ยากและลำบากมาก เพราะณวัฒน์ไม่สามารถบริหารจัดการได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการแบ่งกลุ่มนางงามละติน สิบ กว่าประเทศ ตั้งใจทำตัวเป็นเอกเทศ ด้วยการเอาช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้านางงามของตัวเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางกองประกวด ไม่ร่วมกิจกรรมใดๆเลย ขณะที่ในส่วนของนางงามเม็กซิโก ผู้นำในการก่อวอร์ด ก็เป็นเส้นสายทางการเมืองที่ใหญ่มาก โดยมีข้อมูลว่า พ่อของเธอเป็นมือขวาของประธานาธิบดีเม็กซิโก ประหนึ่งว่าไม่ต้องการให้ไทยมีภาพการเป็นเจ้าของอีกต่อไป และมิสยูนิเวิร์สต้องยิ่งใหญ่ด้วยฝีมือละตินเท่านั้น ประเด็นมีอยู่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะเจ้าของมิสยูนิเวิร์สก็คือคนไทย และราอูลก็ไม่ใช่เป็นหุ้นใหญ่ ดังนั้นการที่ราอูลและนางงามเม็กซิโกกล้าทำอย่างนั้นได้ ย่อมแสดงว่าต้องได้รับไฟเขียวจากใครบางคน ที่หวังพึ่งพาบางสิ่งบางอย่างจากราอูลในการไปใช้ชีวิตอยู่ที่เม็กซิโก ขณะที่ราอูลเองก็หวังให้ใครคนนั้นในการเข้าไปฮุบเวทีประกวดมิสยูนิเวิร์สในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ ซึ่งขณะนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จใช่หรือไม่ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สอดรับกับกลุ่มเจ้าหนี้ เจ เค เอ็น บุกไปที่กลต.เพื่อให้ตรวจสอบความพยายามในการขายกิจการมิสยูนิเวิร์สในระหว่างการฟื้นฟูกิจการ เพราะมีเอกสารออกมาว่าตกลงซื้อขายกับบริษัทหนึ่งในเม็กซิโกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยวรเทพเจริญพรพาณิชย์ตัวแทนกลุ่มเจ้าหนี้ผู้นำเสนอแก้แผนฟื้นฟู ให้ข้อมูลเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า คุณราอูลเองก็เป็นเจ้าหนี้ เจ เค เอ็น จำนวนหนึ่งเหมือนกัน เป็นเจ้าหนี้เงินค้ำประกัน ก็มีเงินของเขาอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง และทั้งหมดนั้นนับเป็นปริศนาที่น่าสนใจยิ่งว่า เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในเวทีประกวดมิสยูนิเวิร์สครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ และน่าจะมีความลึกลับซับซ้อน แถมยังซ่อนเงื่อนชนิดที่กล่าวได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า นับถอยหลังรอวันฝีแตกกันเลยทีเดียว